moments l a อิทอิเอวยางแม่หน่อยจ้าแม่วันก่อนยังมีอยู่เลยไม่ใช่อืมนี่ไงเป็นมีดหอกเนี่ยอยากได้อะไรแม่ก็ซื้อให้อือหืออิทอช่วยแม่ถอน่อยที่ออกไรเธอโลกจ้าแม่ไม่เห็นหอกเลยอะแม่ไป็นมีดหอกอยากได้อะไรแม่ก็ซื้อให้ช่วยด่วนให้แม่หน่อยจ้าแม่ตรงนี้ตรงนี้โอ้ No!